สวัสดีคลิปต่อมาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแถวสนามนะครับ พี่น้องที่บ่ทันได้เบิ่งโอ้ยเนาะ
โปรดคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
คาดเข็มขัดก่อน ใกล้ๆนี่ก็ได้ ขัดขืนบ่ได้พร้อม จอดก่อน ขัดขืนบ่ได้ครับ ต้องคาดเข็มขัดครับ ไปครับ ไปเบิ่งสนามที่เราจะตั้งเวทีทำการแสดงกันมื้อแลงนี้ครับผม เอา ขอเลี้ยวกันเด้อ ปักเข้าไป โอ้ ถล่มกันแท้ อยู่ทางพุ้นครับ ผู้ใดมาฮอดไอ้เบียร์ ไอ้กานต์ชัย นนท์ อ๋อ ต้นบ่ทันฮอดติ ต้นยังบ่เห็น จอดอาบน้ำใช่บ่ จอดนอนมั้ง ต้นขับรถค่อนข้างสิง่วง ไวอยู่ เพิ่นบ่สำบายนำ เสียงแหบละ เสียงแหบนำหมู่ละ <laughs> ดับรถละ ทักษิณากรุ๊ป เวที น้องเบียร์กำลังมาฮอดกัน กำลังเริ่มถ่ายคลิป เวทีเฮาตั้งจั่งใดเนาะ โอ้ โอ้ โหลดกันละ ก้มหน้าก้มตาละ ดึง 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 ฮะ เออ <laughs> อีเบียร์มันแนมบ่เห็นผมเลย มันสายตาสั้น มันงงกัน ยืนงงกันนะ แนมบ่เห็น เอ้า ซอง ซอง อ้ายผู้ใดพะนะ อย่า งง งงมัน ผู้ใดวะซั่น งง ผมเบิ่งแล้ว มันงงผม งงเลยนะ งงเลยนะ ผมสิบ่ย่าง คันผมย่างมันสิฮู้ท่าทางผม บ่ทันฮู้ได้นะ ผู้ใดมันยังถามนนท์อยู่ ผู้ใดพะนะ เอ้า งง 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 ยังยืนงงอยู่บ่นี่ เอ้า หาหมู่ถามแล้วบ่นี่ เอ้า <laughs> เขาหัวแล้ว <laughs> สายตาสั้นพี่น้องเอ้ย ตาก็บ่ดี หูก็บ่ดี เอา ยังงงอยู่ เอา แต่ผมย่างมันสิฮู้ท่าทาง ไปละ นอนละ <laughs> อยากนอนอะ ยืนงงอยู่
ผลสุดท้ายไม่มีใครมา นาคตัดสินใจละ เอาอาหารไปวางไว้ให้แม่ ต้องมาช่วยทางนี้แล้วนะ <laughs>
งานเมื่อคืนเพิ่น
ไม่เห็นนะ
คอนเสิร์ตเมื่อคืนเพิ่น
คนถือผ้าป่าไม่เห็น เพราะว่ามาลงทานนะ นาคบอกไม่เอาโรงทานมา
คือสิคนหลายอยู่ดอกพี่น้อง
เราขอบใจนะ
เพราะว่าเพิ่นเว้าลาวกันเมื่อคืน เพิ่นเว้าไทย ไปบ่เป็นเลยหมอลำ ภาคกลาง สระบุรี ลิเกกะ เพิ่นเอาแต่เบอร์ต้นๆ ไปเลย ลิเกกะศรรามน้ำเพชรนะครับ
คุณแม่นะ
เพิ่นเอาแต่เบอร์ต้นๆ ไปใส่งานเลย วงใหญ่ๆ
ให้ชีวิตกับผู้อื่นเนี่ย เราจะได้บุญมากนะ สำหรับโรงทานนะ
โอ้ เวทีก็สิตั้งทางพุ้นละ คือเบิ่งทรง เพราะว่าตั้งอยู่งานหน้างานพุ้นละ บังต้นไม้แน่ก็บ่เป็นหยัง ต้นกระเดามันบ่ค่อยมีอันนั้น
วันนี้
บ่ค่อยมีใบ
พี่เขย
หนามันเป็นยอดครับ
วันนี้จะลาบหมูด้วย
ยอดเป็นดอก
นะ ก็อนุโมทนาสาธุ
ต้นไปละ ขึ้นไปทางวัดมั้ง
พี่เขย
ไปทางวัด
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมูนำเด้อ ผู้ใดอยากกินหมูนะ
ไปละ อุ้ย ผักกระเดา ห่อป่นมันมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหมอลำ ห่อป่นมาด้วย กินผัก เอาผักกระเดาข้างหน้า เลือกเอาเลย แบบยอดแบบดอก ยอดต้นนี้กำลังจบกลมเลย งานฟรีบ่ คือบ่มีสังกะสี นี่ โอ้ย ต้นนี้ไหม จุ่มกุ้ม จุ่มๆ หน่อยๆ กำลังพอดี แบบเป็นดอกก็มี เป็นดอกแล้วก็มี แต่ว่าต้นนี้กำลังเป็นดอก เป็นยอด พอดีคำ อันนี้ก็ยอดใหญ่เติบ เป็นพุ่มน้อย มีทุกแบบให้เลือกเลย ใส่กันแท้ละ โอ้ พวกกระเดา ฟรีแล้ว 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 บ่
เบิร์ดบ่ไกลเบิร์ด
อยู่ไส
217 โล
200อีกแล้วติ
247 โล สะพาน 4 ปลวกแดงระยอง
นี่ ส่ำกันเลยตัวนี้
มื้อนี้ 250 เด้
มื้ออื่นเด้
สีกัน
มื้ออื่น 247
เหลืองอยู่แล้ว
ลงรถข่อยขาลอยเลยข่อย
เออ ที่ตั้งพุ่น
ใช่ โอ้ ตั้งเฉียงๆ บ่
ชิดพุ่นเลย
ตั้ง
เพราะว่าจะเอาคนลงทางนั้น
งานหยัง งานเก็บบัตร
ฉลองอุโบสถ
เก็บบัตร
บัตรละ 120
บัตร 120 บาทเนาะ
บัตรละ 120 มาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผมซื้อในบัตรละ 160
หลวงพ่อเรามาเบิ่งรถไถ หาหม่องคุมรถไถ จับเบิ่งหม่องนะครับ
ของแท้ ของแท้ แน่นอนบ่ขึ้นนี่ ลงเพลงบ่
บ่ได้นอนเลย ระวังโต <laughs> บ่ได้นอนเลย ไปทางวัดปะ
ฮะ
นนไปทางวัด เพิ่นตำบักหุ่งอยู่ ย่างไปเบิ่งกัน เพิ่นตำบักหุ่งปกๆ อยู่ เป็นตามีหนูอยู่เด้อล่ะ ป่าดงพงไพร ซ่อนผักกระเดา ตั้งไว้ที่ทางพุ้นนะก็ใช่ปะ หันหน้าไปทางพุ้น
นอนยังไงยังไงก็อิ่มบุญแล้วก็อย่าลืมอิ่มท้องด้วยนะครับ ด้านหลังอุโบสถ
ตั้งเวทีไปทางพุ้น เต็มๆ แล้วเฮาฝุ่น ล่มไปทางพุ้นไหม เอาอีกแล้ว งานงอกแล้วครับ งานป่วยอีกแล้ว <laughs> เต็มๆ อีหลีเด้อพี่น้อง ฝุ่นไงขึ้นเวทีเลยเดี๋ยวนี้ ให้จะได้เนาะ เพิ่นจัดให้จังซั่น โอ้ย ลมไปทางเวที จ้ะ จบเกมกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะครับพี่น้อง ก็สิขออนุญาตจบคลิปครับ ไปหาจัดการเจ้าของก่อน อาบน้ำกินข้าวนอน เมื่อยหลาย ลงรถมาขาสั่นทุดๆ ขาจ่องขาจังเลยครับ เพิ่นสิจอดรถนอนนี่บ่ เบียร์ จานบัตร อ่ะ พี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสุขคนครับ สวัสดีครับผม